ก็จะถึง ทางดำแล้วนะครับ บ้านยังทางดำนะ
เขตหน้าให้กันนี่แหละ
นาให้นะฮะนาให้นะฮะ
หน้าให้ เปิดเจอใช่ไหม ให้
นาให้มินิมาร์ท
ให้นาใช่ไหม
ให้ ไม่ใช่ต้นไห้นะครับนาให้ นาไร่นั่นแหละครับ แต่เขตเมืองหาดทรายฟองที่แบบ เจริญไวคือเขตดงคำช้างนะครับ ทางโน้นนะมันต่อเนื่องกับเซียงดานะครับ ดงคำช้างนาไหเนาะ
หน้าให้
อันนี้นาให้เนี่ยอันนั้นนาไห
ใกล้กันหน้าให้หน้าให้
มันใกล้ๆกันนะครับ ก็ขวามือไปข้างหน้านั่นแหละครับยาวไปนะครับอันนั้นคือโอ้
ราคา
มัน
โรงงานโรงงานเบียร์
อันนี้สารคำนะครับมันทาง ดงคำช้างนี่มันดงคำช้างเนี่ยมันแบบ สุดยอดจริงๆนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่กลายเป็นเมืองใหญ่ไปเลยเด้ อันนี้มันยังเจริญช้าอยู่นะครับผมเข้าใจว่ามัน มันยังไงของมัน แต่มันก็บ้านเรือนผู้คนกำลังขยายตัวนะครับทางนี้เส้นเนี้ย เป็นเส้น รถโดยสารนะรถเมล์จากประเทศไทยเนี่ยสีไส้เส้นนี้เนาะ คือรถโดยสารจากประเทศไทยจากท่าเดือก็จะไปใช้เส้นนี้แหละครับ นะฮะ คนไทยก็จะคุ้นเคยกับอ่า นี่นะฮะ พามาดูทางตัดใหม่นะครับเส้นนาไหดงคำช้าง เสียงดาโน่นนะครับโนนค้อนโน่นนะครับ คือผมต้องการสื่อให้เห็นนะครับว่านครหลวง Vientiane เขาก็มี ทางตัดใหม่อยู่เยอะแยะนะครับ โรงงานก็เยอะนะครับเส้นนี้โรงงานเกิบโรงงาน เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีทยอยเกิดขึ้นนะฮะ ตัดยิบมันน่าจะหลายเนาะ
ตัดเย็บ
ตัดยิบตัดยิบน่าจะหลาย เนี่ย โรงงานตัดเย็บเสื้อผ้านะครับ คือประเทศลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ ยังได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีอยู่นะครับศุลกากรนะฮะ ดังนั้น บริษัทของคนไทยเองก็ move มาตั้งโรงงานที่ลาวนี่แหละครับ อาคารบ้านเรือนก็ทยอยเกิดขึ้นนะฮะ เขตนาไหนะครับ มันยาวแถวนาไหเนี่ย
ยาวเลย
โอ้ขวามือ ปะโท กำลังสร้างเฮือนอยู่กลางทุ่งนานะครับ บ้านนาไห ประมาณ สองสาม กิโลจากทางแยก
แยกโรงงานเบียร์ลาว
โรงงานบีลาวนะครับสารคำนะฮะ ทีนี้ก็จะเข้าเขตดงคำซางแล้วนะครับ เห็นไหม พูดถึงดงคำซางก็ต้องมีซางนะครับ
อืม วัดดงคำสร้าง
เออดงคำซาง ห้าหกปีก่อนก็คือดงนะครับ เป็นทุ่งนานะครับ พอถนนเส้นนี้ตัดเสร็จก็คนจากบ้านดงคำซางนะครับที่อยู่ข้างในนั่นนะครับ ก็อพยพโยกย้ายมาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ แปลงเฮือนอยู่ริมทางนี้นะครับ อันนี้เขาตัดผ่านทุ่งนานะฮะไม่ได้ตัดผ่านหมู่บ้านนะครับ เนี่ยตลาด มีมินิบิ๊กซี ซีฟีเอ่อ ซี พี Fresh Mart โอ้ ใจเย็นพ่อเอ้ย มีวิไลครูเนาะ
เนี่ยครูการเงิน
กับวิไลการเงินเนาะ
อ่าสองก่อน
โอ้ผู้สาวงามนี่วิไลการเงินนะ
โอ้ยจะหาให้เอกคนหนึ่งอย่างนี้
ต้องถามบ่าวคำนะบ่าวคำรู้ดี
น้องสะใภ้จะเยอะอยู่เลยนะ
น้องสะใภ้อายหลายที่
หลาย
<laughs> แต่ผมรู้จักน้องอ่าสาวมงใส่สมบูรณ์สองคนนะมาเรียนที่นี่โอ้งาม ถ่ายลง ยูเอ่อลง YouTube เนี่ย TikTok เนี่ยโอ้ ทะลุฟ้าเลยครับยอดวิว ถ่ายลงเพจก็ทะลุฟ้าเหมือนกันงามจริงๆนะครับเป็นดาราได้เลยนะฮะ สาวมงใส่สมบูรณ์นะครับ ดูนะฮะมันเป็นบ้านเป็นเมืองไปหมดแล้วนะครับ อยู่ฟากหนึ่งของบึงธาตุหลวงนะครับ เห็นไหมก็ถนนหนทางมันก็ยังมีอยู่แต่ว่าที่เห็นมันขี้ฝุ่นก็โอเคแล้วครับ มันมีการก่อสร้างเยอะนั่นแหละครับ แม่นบอกครับ
เนี่ย
ขี้ฝุ่นเลยหลายก่อสร้างเยอะนะครับมันบ้านเรือนรถรถรถบรรทุกเนี่ยเข้าเข้าออกออกเนี่ยเยอะนะครับ ขี้เปิดขี้โคลนมันก็มาลงที่ถนนเนี่ยแหละครับ
โอ้ถามนี่ให้บุญเรื่องกัน บุญเรื่องนะ
อันใดก็
ถามรอบุญเรื่องกัน
ทีนี้ก็เขตเซียงดานะครับเมือง ไซเสถาแล้วนะครับ มีบ้านระดับคฤหาสน์อยู่สองสองหลังนะครับ ม้าบินเหมือนกันเลยนะครับ แต่เหมือนยังสร้างไม่เสร็จอยู่หลังหนึ่งนะ ม้าบินนะฮะ ทำให้นึกถึงสถานปศุสัตว์ม้าบินของเซียงซิ่วซิ่น <laughs> เจ้าของสถานปศุสัตว์นี่ เป็นสาวงามในแดนดินนะครับมีพลังฝีมือมือกระบี่ร้ายกาจ อันนี้โรงงานของกลุ่มทุนไทยนะครับโรงงานเกิบนะครับโรงงานรองเท้านะครับ ย้ายฐานการผลิตจากจังหวัดขอนแก่นมาที่ นี่นะครับ ซี เค แอล นะครับ การจ้างงานหลายพันคนนะครับ เหมือนจะอยู่ที่บ้านหัวครัวอีกก็มีนะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของโรงงานที่ผลิต สินค้า ส่งออก นะครับอาศัย ประเทศลาวเป็นฐานการผลิต โอ้มีก๊อกก๊อกมาถึงนี่ด้วย <laughs> เยอะนะครับคนไม่รู้เองนะครับ ที่ เมืองไซธานีนี่ก็เยอะนะครับหลักสิบเก้าเนี่ย บ้านนาผาสุกเนี่ยก็ใช่นะครับ โรงงานเกิบโรงงานเสื้อผ้าเนี่ยนะครับโรงงานตัดเย็บนะฮะ แล้วก็ นาทรายทองเนี่ยแถวแถวบ้านอย่างวะ นาทรายทองอะ
สีเกิดสีเกิด สีเกิด
บ่แม่นมันมีบ้านหนึ่งหะนะอีไลบ่หรืออย่างวะ
ที่ไรนาค่า
สงเปือยวันสงเปือยเออแถวๆนั้นน่ะ
เออส่งเกิด
อันนั้นก็โอ้โหโรงงานใหญ่เลยนะครับ โรงงานตัดเย็บนะครับ มัน เนี่ยเนี่ยอีกอีกม้าบินอีกที่ผมว่านี่หลังที่สองเนี่ย ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะเนี่ย
มีบ้านเอกรับสร้างไว้นี่
อ๋อ
มาสองตัวประมาณห้าแสนบาท
<laughs> แค่ม้านี่ก็ราคา ได้เรื่องแล้วล่ะครับ
อืม นี่เสาบ้าน
ใครส่อง Google ดูจะรู้นะครับบ้านเซียงดานี่กำลังแบบขยายตัวแบบรุนแรง <laughs> ใช้คำนี้รุนแรง มันแบบมันกลายเป็น จาก โคกจากป่านี่กลายเป็นเมืองนะครับแล้วก็มันคนกำลังสร้างเฮือนแข่งกันนะครับทางเขตเซียงดานะฮะ พอถนนหนทางมันดีก็อย่างนี้แหละครับ นี่แหละฮะ ก็ ผู้คนก็ มาสร้างบ้าน สร้างนั่นสร้างนี่นะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะฮะก็กลายเป็นเมืองไปเลยนะครับ ซ้ายมือคำสวาท ขวามือนี่ดงโพสีนะครับ ฮะบิ๊กซีอีกแล้วครับท่าน อีกไม่อีกไม่นานนี้ก็จะเปิด เอ่อบิ๊กซีใหญ่นะครับ พอมีสาขาหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวก็มีสาขาสองสามสี่ห้าตามมานะครับไม่ต้องห่วงนะครับ หัวเมืองใหญ่นี่มีแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น ปักเซ สวรรณเขตนะครับ หลวงพระบาง เชียงขวงเนี่ยมีแน่นอนครับ อุดมไซอย่างนี้นะครับบิ๊กซีใหญ่นะฮะ ส่วนนครหลวง Vientiane นี่ก็ต้องโอ้อย่างน้อยก็ต้อง สามสาขานะผมว่า สาขาเดียวนี่ไม่พอหรอกครับ เอาแค่มินิบิ๊กซีเนี่ยเท่าไหร่ละควร
โอ้
มันเป็นร้อยเหรอที่
ร้อยหลักร้อย
เป็นร้อยแล้วนะครับตอนนี้วังเวียงก็มีสองสาขาแล้วนะฮะ แต่ว่าของกลุ่มท้องทุนท้องถิ่นอีก โซกทวีนี่ก็โอ้น่าจะหลายสิบเนาะ
หลายสิบ
โซกทวีโซกไซ กลุ่มทุนเกาหลีเจมาร์ทนี่หนักเลยครับ <laughs> มีแต่สาขาใหญ่ๆเนาะ
อืม
เจมาร์ทนี่แบบมีแต่สาขาใหญ่ๆนะครับโอ้จัด จัดร้านดีมากนะครับเจมาร์ท เซเว่นเหนื่อยเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับมาที่ลาวเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะ ไอ้นั่นอ่ะดูแล้วมันมันเหนื่อยนะ คู่แข่งเขาพร้อมไหม คือคู่แข่งอ่ะมันไม่ได้มีแค่มินิบิ๊กซีนะฮะ ไม่ได้มีแค่แฟมิลี่แฟมิลี่มาร์ทอย่างที่เอ่อที่ไทยนะ ผมมาที่ลาวนี่เจอทั้งกลุ่มทุนลาวเองนะครับซึ่งจัดเต็มนะฮะ กลุ่มทุนเกาหลีอีกโอ้โห นี่ยังไม่รวมกลุ่มทุนจีนที่ได้ข่าวว่า จะเอาด้วยเหมือนกันนะครับ เมืองไซเศรษฐานะครับ แถวไซเนี่ยโนนข้อบ่
คำสวัสด
ฮะ
คำสวัสด
แถวบ้านคำสวัสดิ์ดิ
อืม
มันเจริญปานนี้บ่คำสวัสดิ์นะ
โอ้สุดยอด เมื่อกี้ผมมียังอยู่เลยเนี่ย
มันเมืองน้อยเขาเอิ้นนะ
พวกนาล้วนๆเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้เนี่ยมันเมืองน้อยติ
เออเมืองน้อย
มันบ้านเมืองน้อยแต่ว่า มันไม่น้อยนะครับ ชื่อบ้านเมืองน้อยแต่ว่าตัวเมืองมันไม่น้อยนะ <laughs> งงหรือเปล่าครับ อ่าเดี๋ยวเราจะพาไป ถนนธาตุหลวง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  บึงธาตุ ถนนมันทรุดตัวนะฮะดูแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นดิน คล้ายๆพวกดินเหนียวอะไรพวกนี้นะฮะ ดินอ่อนนะครับ โอ้ตึกนี่สีดาวต้นตึกสดนี่ก็ได้
อืม
โอ้ตกแต่งแล้วนะครับ คอนโดนะฮะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ใครที่บอกว่าเขาจะเจ๊ง ปิดกิจการไม่ต้องห่วงนะครับกำลัง ตอกเสาเข็มเพิ่มก็อีกหลายนะข้างหน้านู่นนะครับ นี่ก็นี่กำลังตอกเสาเข็มนะฮะล้อมรั้วแล้วเนี่ย แสดงว่าไอ้นี่เสร็จแล้วเนี่ย มาตอกเสาเข็มนี่ใหม่นะแสดงว่าไอ้สามตึกที่ผ่านมานี่น่าจะขายหมดแล้ว โอ้ ทาสีนะครับจากสีส้มเป็นสีขาวๆนั้นหมายความว่า ขายได้แล้วครับ อ่านะฮะข้างหลังนะครับกำลังสร้างอีกหลายตึกครับทยอยสร้างอยู่นะครับ โอ้สิบกว่าตึกว่ะเนาะ
อืม
แล้วกำลังทยอยสร้างอีกนะหลายตึกเลยนะครับ ซ้ายมือนี้ก็สามตึกนี้ก็กำลังตกแต่งภายในนะครับ ส่วนข้างหน้านั้นคืออพาร์ตเมนต์ service apartment นะครับในสามตึกนี้นะฮะกำลังจะเสร็จแล้วนะครับตกแต่งภายในอยู่นะครับ ลูกค้าก็มีทั้งคนจีนทั้งฝรั่งทั้งคนลาวที่อยู่ต่างประเทศนะครับ นี่ ตอกเสาเข็มเราเนี่ยเห็นบ่เนี่ย เครนขึ้นนี่ก็แสดงว่าเขาจะเริ่มตึกใหม่อีกนะครับ ไปไปมานี่นครหลวงนี่ มันกลายเป็นว่ามันตึกสูงมันหลายเติบด้วยกว่า ตึกสูงหลายนะแต่ว่า บ่ฮู้ว่ามันจะขายได้เบิดบ่นะ
อืม
แต่ว่าสอบถามอ่า หัวหน้าฝ่ายขายเขาบอกว่ามันก็ขายได้ได้หลายแล้ว เอ๊ะอะไร อะไรทำไมคุ้นคุ้น บิ๊กซีขึ้นป้ายสวยงามแล้วนะครับโอ้โห สาขาแรกของประเทศลาวหมายถึงว่าเป็นไฮ แบบไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แบบไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับโอ้โห ที่ไอเทคมอลล์นะครับ เดี๋ยวก็บิ๊กซีแตกแล้วครับวันเปิด <laughs> แน่นนะฮะทางโซนนี้นะครับ บริษัทขายรถยนต์ก็เยอะนะครับ กรุงศรี ลีสซิ่งเนี่ย ไอ้หัวจักน้องคนหนึ่งอยู่นะ สาวสำเหนือ มันเศร้างามแล้วตะกี้มันงามขนาดเลย มันตุ้ยย้อนเบียร์ <laughs> บวมเบียร์
อืม
จากสวยๆกลายเป็นบวมเบียร์แล้วไม่สวยเลยครับ โอ้ บ้านจัดสรรเลยนะข้างหลังเนี่ยหัวมือนี้ คาเฟ่อเมซอน แล้วก็ถัดไปก็เซเว่นเอเลเว่น โอ้ แต่งงานมา แลนด์ครุยเซอร์นำหน้านะ คันเมื่อกี้จักรล้านพวน แลนด์ครุยเซอร์คันเมื่อกี้นี่
ประมาณห้าล้าน
มันเป็นพราโดได้
พาโดพาโดประมาณสามล้าน มันซื้อประมาณแสนสี่หมื่นดอลลาร์ แสนสี่แสนสาม
อืม
แต่ผมซื้อปาโดประมาณเก้าสิบแปดพันดอลลาร์ อะไรประมาณสามสามล้านกว่า
อืม
สามล้าน เข้าไทยเหลือสิบล้านพุ่นแหละ
ที่ไทยมันสิบล้านแมนแมนที่ไทยสิบล้านนะฮะ